ซื้ออะไรเนี่ย มันกี่โมงแล้วปิดแล้วครับ ไหนคู่ไหนคู่ไหน ใหญ่กว่านี้
เป็นไง อุ้ยพ่อ เป็นไง ชอบไหม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้านะครับ จะไมเคิลจอร์แดน รุ่น limited นะครับ
เอาเล่าหน่อยว่ามัน เป็นมายังไงถึงได้คู่นี้มา
ก็ผมไปซ้อมบาสอยู่ครับ แล้วก็ลุงโต้ง ขับรถผ่านมา แล้วก็เรียกพ่อไปคุยครับ แล้วก็บอกพ่อว่า จะเอารองเท้าคู่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้
ต้องบอกก่อนว่าลุงโต้งเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของพ่อเติ้ง
โอเค แล้วพอก็รีบซ้อม ฝนตกซ้อมเสร็จ
ฝนตก
ยังไงต่อ
แล้วก็กลับบ้าน ไปซื้อเลย
ไปดูก่อนเนาะแล้วพอเนี่ยพอไปเข้า ร้านอะไร
ฮุบ
Hoop Station นะครับที่ขอนแก่นก็จะมีร้านบาสก็แค่ Hoop Station ไปดูก็เลือกมาแล้ว เราแล้วทับต้องการรองเท้าแบบไหน
เล่นพื้นปูนหยาบครับ
เป็นปูนหยาบเนาะแล้วก็ สรุปแล้วก็ได้คู่นี้ไมเคิลจอร์แดน นี่ดู หรูหรามากนะครับดูกล่องเขาเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นที่ แต่ว่าเปิดได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอกชื่อรุ่นเนี่ย
เปิดนี่เลย
ชื่อ Air Jordan นะครับ นี่ แต่เขาบอกว่าเป็นรุ่น Limited เนี่ยมันจะเปิดแบบนี้ เปิดเข้ามาแบบนี้ ดูสีครับ ดูนะครับ นี่เป็น XDR XDR นี่คืออะไรครับ
เล่น outdoor
เขาจะบอกว่า XDR เนี่ยทนพบเล่น outdoor ใช่ไหม
ใช่
แล้วดูรองเท้าลองดูก่อน นี่ดูกล่องก็สวยนะครับ เรามาดูราคาป้ายเต็มก่อน ป้ายเต็ม 7,400 นะครับแต่คู่นี้คู่เดียวในร้านลด 40%
เหลือ
4,400 40ก็แล้วก็แถมถุงเท้าด้วยคู่หนึ่งนะ
4,400
รองเท้าแท้ไนกี้นะครับเฉพาะรองเท้าเท่าไหร่
ถุงเท้า500 บาท
อันนี้ฟรีนะครับรองเท้าไนกี้ฟรีให้เลือกได้เลือกสีเลือก ได้เขาเลือกมาคู่นี้ เอามาดูที่รองเท้านะครับ เป็นไง อันนี้เป็นหนังอะไรวัสดุ ครับดูไหมเป็นหนังคล้ายๆหนังกลับนะครับ
มันมีความทนนะครับ
ทน แล้วก็ที่เลือกมาโอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยครับ AJ Air Jordan อ่ะตรงนี้ก็จะเขียน
ใช่
Jordan
นี่ครับแล้วก็แอร์
ทีมสีเนี่ยจะเป็นสีออกสี ทะเลทราย สีพรางทะเลทรายนะครับแล้วก็ด้านในเป็นสีแดงรูป Jordan แล้วก็ตรงนี้มีลายเซ็น Jordan แต่ที่ทับชอบรุ่นนี้เพราะอะไรพื้นเหรอ
พื้นมันแข็ง
พื้นสวยด้วยนะเป็นรูปนะ
นี่ เป็นรูป Jordan เนี่ยแล้วก็ไว้เล่น outdoor เขาบอกว่าพื้นตัวนี้แข็ง ที่สุดนะครับของร้านแล้วก็ แข็งแล้วก็ทนแล้วก็มีความ soft ของ
มีความนุ่ม
ความนุ่ม
แข็งแต่นุ่ม
ก็ดูพื้นเต็มๆนะครับ ข้าง นุ่มไว้เล่น outdoor นะครับ
แล้วก็ตรงนี้
เชือกก็ดูแข็งแรง
จะ ซับข้อเท้าซับแรง
เหมือนรองเท้าทหารเลยครับ
อืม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 
คล้ายๆรองเท้าทหารนะครับ ก็ดูแล้วมีความทนอ่ะตรงนี้มีซับแรงด้วยนี่ครับมีนุ่มๆเลยใส่ไซส์ปกติส่วนที่รูร้อยเชือกนะครับจะมี1 2 3 4 5 5รู แนวนี้นะครับแล้วก็2รูบน นี่ดูรายละเอียดเขาเลยครับขนาด ตัวที่สอดเข้ามาในรองเท้าเนี่ยยังมีตัว Jordan เลย เขาทำได้ดีนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็น เนี่ยมีเขียนว่า AJ เต็มหมด จริงๆเราไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนะครับเพราะทับเนี่ยเขาสาย Under Armour Curry นะครับอันนี้ก็ หารองเท้าที่ซ้อมนะครับ
นี่ครับจะมาลองใส่ให้ดูนะครับ
นี่ฮะดูตรงนี้จะเป็นรูๆเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็นรูๆเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ ใยสังเคราะห์ เป็นใยสังเคราะห์นี่ครับแต่มันระบายอากาศน่าจะเท้าไม่เหม็นนะครับเนี่ยเขามองเห็นเท้าใครที่ชอบใส่รองเท้าสีจี๊ดๆเนี่ยก็จะอาจจะมองเห็นถุงเท้าได้นะครับเนี่ย ไม่เหม็นนะครับไม่ใช่เอาจมูกดมได้นะครับเดี๋ยว จะลองใส่แล้วเดี๋ยวจะให้ทับดม
อันนี้เอาทนพื้นแล้วก็นุ่มใน
โอเคเอาลองกระโดดดิ โอ้ยมันล็อกข้อเท้านี่ไงเนี่ยดูดิตรงนวมล็อกข้อเท้าไปดีใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนลองบิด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 ข้อเท้าดิ โอเค กระโดดดิ
นี่ตรงนี้เขาก็จะแยกชั้นเพราะว่าให้อันเนี้ย มานี่
ต่อไป
ล็อกไว้
ก็
แยกชั้นนะครับกระโดดดิ
สี
นี่นุ่มไหมนุ่มเหมือนกัน
นุ่ม
สีเขียว
มีทั้งความนุ่มทั้งความแข็งแรงแล้วก็พื้นแข็งนะครับอยู่ในตัวเดียวกัน
ไม่
แต่ราคาเต็มก็จะแรงหน่อยนึง
ค่ะใครที่ใส่รองเท้าเล่นบาสนะคะอยากแข็งแรงนะคะออกกำลังกายนะคะวิดพื้นนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนวิดพื้นนะคะวิดพื้นได้นะคะแต่วิดพื้นให้ดูนะคะก็มันก็จะเป็นสีให้ตรงกันเราจะเอาสีเขียวก็ทำแบบนี้เราจะเอาสีเหลืองก็ทำสีเนี่ยก็ได้
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูกัน
แต่วันนี้นะคะเราจะเอาสีฟ้านะคะ
โอเค ไปบอกเขาด้วยติดตามช่อง
อย่าลืมกดติดตามช่อง TupกะTusด้วยนะคะบ๊ายบาย
ใครอยากซื้อนะครับก็ไปดูที่คุปได้นะครับ ไปดูโปรโมชั่นนะครับว่ายังมีอยู่ไหมก็ ดูว่าผมจะรีวิวคู่รองเท้าคู่ไหนต่อไปนะครับติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคู่หน้า